แยกความเป็นคนออกจากคน แยกการเป็นสัตว์ที่มีมนุษย์นี่เข้าสู่ยุคที่โง่ที่สุดเท่าที่เกิดมาในในโลกนี้
ทำไมคิดอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่า
เช่นเช่น
อาอย่างที่เห็นง่ายๆตอนนี้ว่า ทุกวันนี้มนุษย์ต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
บางคนก็มากกว่านั้น
ครับ บางคนก็มากกว่านั้น แต่เรามองกลับไปในอดีตเนี่ย นอกจากทาสแล้วไม่มีใครทำงานถึงแปดชั่วโมง แล้วก็นอกจากสัตว์อื่นๆเนี่ยไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่ทำงานมากกว่าแปดชั่วโมง
อืม
อันเนี้ย
สิงโตมันล่าเสร็จมันก็นอน
ใช่ล่าเสร็จกินอิ่มแล้วมันก็นอนเอานกเนี่ยกินเล่นแล้วมันก็ร้องเพลงวิ่งไล่หยอกกันตามต้นไม้ หนูก็เหมือนกันนอนกลางคืนออกมาหากินนอน แต่มนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด แต่ทำไมต้องทำงานหนักที่สุดเราทำงานเพื่ออะไรเพื่อใครกัน เราพัฒนาบอกว่าเราพัฒนาเร็วมาก จนมีรถมีเครื่องบิน เรารีบไปไหน เรารีบไปทำงานมากขึ้นใช่ไหม
อืม
เราต้องการมีรถเพื่อที่เราไปทำงานมากขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น แล้วเราหาเงินไปเพื่ออะไรอ่ะ เพราะการที่จะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์หมายถึงการ